วันนี้เดี๋ยวเรามาตามล่า skin โรเจอร์ตัวนี้กันครับทุกคน skin หมาป่าสีขาวแห่งเมโทรซีโร่นะครับในธีมเส้นทางรถไฟแห่งอุทยานไม่รู้กูมั่วครับใครสุ่มหมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนไป let's go let's go เท่ไม่เท่แต่ตัวนี้น่าจะเท่ที่สุดนะ Xbox ก็เท่นะ Xbox นี่ก็เท่เหมือนกันเนี่ย Xbox เนี่ยเท่นะครับเนี่ยมีทั้งหมด3ตัวนะครับ Xbox ตอน ulti อย่างสวยอ่ะ เยี่ย เท่จัดเท่จัดทุกคนทีมนี้เมโทรซีโร่ ใครยังไม่ได้จัดก็ไปจัดได้ครับทุกคนตัวมา2รอบนะครับตัวมา2รอบนะอีเซียเห็นเขาเล่นในแรงก็สวยนะตอนเวลา ulti โคตรสวยเลยเรามีเพชรอยู่ 3,900 นะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่าอ่ะเรากดของฟรีไปก่อน1ครั้ง25เพชรนะครับกดไปก่อน ถ้าออกมานี่ก็น่าจะบันเทิงอะ <laughs> ได้8ว่ะ มา450 450โอ้โหเกลืออีก10อีก10มา ยาวยาวยาวครับ โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนทุกคนลืมดูเรามาดูตรงนี้ก่อนมันใช้ชิ้นส่วนในการแลก 1,200 นะครับทุกคนตอนนี้เรามีอยู่400แล้วเราต้องหาประมาณอีก800เผื่อจะได้มี warp ด้วยนะครับนี่ warp อะ warp ก็สวยนะนี่ warp อะถือว่าสวยอยู่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วอย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับกดไป20 41กว่าครั้งแล้วทุกคนมาอีกรอบอีกรอบตอนนี้เพจเราอยู่ 2,600 นะครับ ไป โอ้ไม่ออกได้อะไรเนี่ยได้อะไรซ้ำอ่ะต้องมีอะไรซ้ำเลยทุกคนตรงนี้500แล้วตัวนี้ของเราพอไหมวะ <laughs> รู้สึกจะไม่พออ่ะ <laughs> อาจจะเกลือๆว่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย ไม่มาเลยว่ะสูตรอ่ะเป็นสูตรนะ สูตร อะไรไม่รู้ครับกดแม่งไปมั่วเลย เอา โหไม่มาเลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเกลือจัด <laughs> จริง warp มาก็ได้นะถ้า warp มาก็ดี โอ้ไม่มีอะอะไรเนี่ย สติกเกอร์อีกแล้ว emote อีกแล้วเนี่ยพอไหมเนาะ700ตอนนี้โอ้ไม่พอ <laughs> อีกหน่อยหน่อย กดได้อีก2ครั้งไหม หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่พอ เหลือ400อ่ะเงยตัวมี8ครั้งเอาเลยกดไปอ่ะ ไปเพชร90ออกให้หน่อยดีบึ้มออกมาหน่อยเกลือจัดเลย skin แม่งไม่ออกเลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อจากวันนั้นนะครับที่เรายังไม่ได้โรเจอร์นะครับได้ตัวเพิ่ม2ตัวนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวเรามากดดูกันไปลองดู ไม่ลองไม่รู้ว่า ออกมาให้เลยก็ยังดี12 เจริญครับต้องการอีก20อ่ะออกให้เลยได้ไหม20มารอบสุดท้ายแล้ว 9โอ้โหมึงยังไม่พออีกโอ้ยชีวิตเอาสุดท้ายแล้วน่าจะได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้ว โอ้เหนื่อยใจจริงๆ ไอ้เชี่ยมันได้ยากจังวะตั๋วมาเพิ่มอีก4ใบทุกคนเก็บไว้ก่อนค่อยมาเอาเก็บไว้ก่อน เอาโรเจอร์อยู่ไหนจัดไป เดี๋ยวเล่นให้ดูทุกคนโรเจอร์เดี๋ยวลองเล่นให้ดู ไปแลกโรเจอร์กันครับผม 1,200 มา โรเจอร์ลาซา เมโทซีโร่ครับผมจงมาจุติ นี่เฟี้ยวว่ะโคตรเท่เลยหมาป่าสีขาว แห่งลุ่มแม่น้ำนิน <laughs> โคตรเท่โรเจอร์มันต้องมีว่ะนี่ของมันต้องมีครับอย่าไปสนคำพูดคำด่าของใครสักคนเวลาเราเล่น rank ครับ have skin no skill เรื่องของกูคือมึงเสือกเฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะโอ้โหโคตรเท่เลยไอ้สัส
往生の道を
เท่จัดเลย โอ้โหหมาป่าสีขาวโอ้โหโอ้โหเชี่ย คนได้ skin ใหม่ใช่ไหมเฮ้ยจัดเลยมิ้นต้องมีอ่ะมิ้นโรเจอร์อ่ะมีเซียเลยเถอะโรเจอร์เนี่ยของแท้ เฮียโคตรเวอร์เลย
我が身なり
ไปเทียบกราฟิกมันมินบอก
ただ滅す。
Initiate retreat.
まだ早いぞ。
Initiate retreat. First blood.
我が怒りを解き放て。ただ滅す。
An enemy has been slain.
怒りの裁きは今ここに。滅せよ、滅せよ。
อ๋อเฮียมันโคตรเท่เลยเฮ้ยเตาดิ
Gather at the turtle!
โคตรเท่เลยมึงเอาเท่เลยไอ้น้ำเอา
Understood.
กดแล้วของเงินเนี่ยไปเลย ตีจานดีแบนครับดีครับ
まだ早いぞ。ここに立ち浄土を開く。滅せよ、滅せよ。
Initiate retreat.
ตาโพสหนึ่งจะรู้ว่า
まだ
You have slain an enemy.
本道の力よ、宝具に
มันจะเข้าอย่างฉันไหมมันก็มีแซ่มึงแล้วเนี่ย
神羅一体、我が身なり。
โอ้โหเชี่ยเวอร์จัดในเอฟเฟกต์
何の迷いがいる。
ขนาดบอดี้เต็มเลย
怒りの裁き
บอยเลียมันเวอร์จัดมันเวอร์จัด เทบ่เทบ่อ่ะ9เต็ม10เต็ม10ให้เท่าไหร่อ่ะ
怒りの裁きは今ここに。
Killing spree. Killing spree.
โอ้ยเฮียลอยยังกับมหาเทพเนี่ยโคตรเท่ เท่จัด โคตรเท่เลยเนี่ยไม่กอกแล้วยังดีอ่ะ
因が起こす刃こそ救いの罰だ。
You destroyed a turret.
怒りの裁きは今ここに。
เกยสัตว์เอ้ย หนึ่งฟิกเกอร์แล้วมึงดังมันก็ได้เลยอีนะออโรร่า อ๋อ อดีโทแม่งเท่จัด ให้หกพอค่อยบ่มี <laughs> ถ้าสูมีได้สันอ่ะเข็มหน้าไปน้ำมา ศูนย์มึงบ่มีได้ก็ศูนย์ตัวไอสัตว์
奥義に宿れ、その悪許しがたし。
Shut down. Enemy
浄土を開く。
Unstoppable.
迷い続ければ苦しみは尽き。怒りの裁きは今ここに。
Our turret has been destroyed.
ไอ้พอข่อยบ่มีวันศุกร์บ่แม่นว่าจองโต๊ะ
An ally has slain the turtle.
หยังเฮียนหนังสือน่ะ
裁きは今ここに。
มาจากการ์ตูนหยังสกินเนี่ยมันบ่มีบ่แม่นการ์ตูนสกินที่เขาเจ้าออกแบบเอง
我が身なり。
ธีมอันนั้นเองบ่แม่นธีมอนิเมะได้อันนี้นะ
恩を払う。
สร้างเองเครีเอทขึ้นมาเอง
風となれ。神よ、我を導け。まだ早いぞ。
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Godlike. Our turret has been
เฮ้ยเอาทางลมมาไหวปะ
ここに立ち、浄土を開く。
สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย เพี้ยนก็บินโดดมาไป
神馬一体、我が身なり。
Ult is not ready.
ที่มันจับสองมือก็เพราะว่าตอนนั้นมันยังบ่ได้ฟิตเด้บ่ได้ฟิตกล้ามเลย โอ้ระเบิดไอ้สัตว์ ถือพี่โดดคูดมัน
救いはない。ただ熱戦。
Ult is not ready.
ค่อยก็มีคือกันสกินโรเจอร์พรีเมียมคือบ่เอาโรเจอร์เอ็กกับ X-Men มาวูล์ฟเวอรีนมันบ่มีดิค่ะ หารบ่มีค่ะ ถ้าบ่มีให้มาจะรู้ว่าที่ใส่
Ally has slain Lord.
妄執が深すぎた。ここに立ち、浄土は開く。妄執使いはない。
เอาดิสัตว์มาดิ
ただ滅す。ここに立ち、浄土は開く。我が怒りを解き放て。
ว่าตายสัตว์เอ้ย
怒りの裁きは今ここに。
โอ้ย คือมัน ยังคือมันหิวโหยกันวะ แต่มันเลือดเขาหน่อยเดี๋ยวหิวก็โหยหิวก็หาย
我が怒りを解き放て。まだ早いぞ。使いはない。
ยังหมาสองตัวเลย
怒りの裁きは今ここに。
เท่เลยหมาป่า
滅せよ。
เชี่ยอุ้ยเชี่ยแม่ง โคตรเกงขามเลย
我が怒りを解き放て。
เจอใบเลื่อยแห่งกัมปนาต อ๋อคุณนะนี่ว่ะนี่ เข้าใจอยู่ จึก ตาย
迷い続ければ苦しみは尽きぬ。
ใจพี่ป้อมปึ๊บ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  โคตรเท่ไอ้เหี้ยแม่งเท่จัดเลยเหี้ยโคตรเท่ สินชยาเทกรพ่อข่อยบ่มีอะไรของเจ้านี่ฮะตะวันพ่อข่อยบ่มีนะมันคือหมาซ้ำคือโตอหย่างนี่มัน ต้องอินนะ ก็หมาเลยอ่ะ หมาป่า ไววูฟ ไววูฟอันนี้ เอาสีขาวเลย